ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ บ้านโชคชัยครับ บ้านโชคชัยนี่ตำบลซบอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ อยู่ที่วัดป่าทรงธรรมครับนี่ ไม่มีอะไรหรอกครับผมเดินมาเข้าวัดนี่ผมเห็นเครื่องเสียงอยู่ในวัดสี่สี่เจ้า มีทั้งกอไก่แล้วก็สอยดาวฝั่งนู้น แล้วก็ตรงหน้าทางเข้าก็มีอีกอีกเจ้าหนึ่งครับ มันมันกระดะสายตาก็เลยอยากจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ตอนนี้ก็จะลองให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงครับ
เซิร์งอีสานอะไรนะครับ เซิร์งอีสานออนทัวร์
บี วี สิบแปด ดอกทรัมเนาะ ใช่ไหม ดอกทรัม แปดตัวครับ กับขุมพลัง เอ็น พี อี สามไอห้าพัน จะขับ แปดดอก แล้วเรามารอฟังเสียงกันว่าจะขนาดไหนครับ
บอกว่าเนี่ยบอกเนี่ยนะ ใจเธอ ประบาทตามกระสร ยังไงตั้งปีไป ยังไงมารวมเอลเซ ยังไงไม่ได้เต้าเอ ก็ตปฏิจากรี ยังไงที่อเมริกา ยังไงไม่ได้เต้าเอ ยังไงเราโยบันชายโย โอ้ยตะเกียบออกแต่ถ้าเป็นเออ ต้องไปตั้งในบ้านเรื่อง
แปดตัว
เนี่ยมีไฟกระแทกด้วยครับ
ไฟกระแทก บ้านบ้านครับของบ้านบ้าน
บ้านๆแต่มีไฟกระแทกด้วยไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา
บ้านบ้าน ทำเล่นเล่นบ้านบ้าน
โอ้บ้านๆเลยตั้งแปดตัวแล้ว
เออ ก็พอฟังอยู่ดอกก็ดอกธรรมดาดอก พันสอง
แปดตัวครับแปดตัวเสียงกลางนี่ของ
เสียงกลางนี่ก็ ตีเองหรือว่า เออตีเองครับของบ้าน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 เราตีเองไม่มีของค่าย ครับ แล้วก็ดอกก็ดอกเป็นดอกสาครพวกนี้
เอาพอใช้ได้พอฟังได้
พอใช้ได้ พอใช้ได้บ้านบ้านเรา
แต่ติดใจต้องไฟเนี่ยไฟสวยครับเนี่ย ไฟกระแทกทั้งสี่สี่แถว พอๆกับไฟนันทวันนู่นเลยอ่ะ นะพอๆกับไฟนันทวันเลย
ก็เดี๋ยวประมาณเย็นๆนั่นแหละครับเดี๋ยวจะลองเปิดดูก็ลอง
เดี๋ยวจะลองอีกอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูขยายก่อน
อ๋อได้ N เอ็น พี อี ของห้าพันกับสองพันสอง
ห้าพันอีกครับเบส
ขับเบส
ตัวล่างครับห้าพัน ตัวนี้ขึ้นชื่อเรื่องเสียงหนักอยู่แล้ว แล้วก็
หนักด้วยยกก็หนัก
ยกกระดาษ ตัวบนสองพันสองนี่ขับกลาง
ขับกลางมันจะมีผมต่อไปนู่นด้วยทดสอบ จริงๆมันแปดคูณแปดนะแต่ว่านี่คือเราเอามาแค่นี้
ธรรมดาแปดคูณแปด
ครับแปดคูณแปดก็คือเสียงกลางก็ก็แปดอย่างเงี้ย
แล้ว power ก็กี่ตัวเต็มสูบ
เอ่อ power ที่จริงมันก็มีแค่นี้แหละครับผมใช้ไม่เยอะ
แต่ขับ
เพราะว่าผมผมจะ ต่อยเป็น power ในตัวใน power mix อย่างนี้นะ
อ๋อ
ส่วนมากจะใช้อย่างนี้
เครื่องปรุงเครื่องปรุงนี่
เครื่องปรุงไม่มีอะไรเลย
อันนี้
อันนี้ไม่
ไม่
แล้วก็ คอส
ครอส
มาลานี่
คอสแล้วก็ตรงเลยมาเลยนี่ต่อตรงกระแทกเลย
ตรงเลย ตรงเลยกระแทกเลย
แต่บางคนก็ชอบเสียงแบบนี้ก็ว่าเสียงดุ เสียงมันดุมันโหด เครื่องเสียงนี่อยู่ในบ้านนี่เลย
อยู่ในบ้านนี้เลยครับ
รับงานคืนเท่าไหร่เนี่ย
ก็แปดคูณแปดก็สองพันห้า
ต่อคืน
ต่อคืนสองพันสองพันห้าแล้วแต่บางทีก็ออกไปข้างนอกก็ก็อาจจะเพิ่มบ้างนิดหน่อย
งานบ้านเราก็สองคืนอยู่แล้วเนาะ
บ้านบ้าน ครับ
ห้าพันตีห้าพันไปเลย
<laughs>
เราดอก
ครับบางทีก็ช่วยๆกัน
กลับบ้านเนี่ยเมียวิ่งวิ่งต้อนรับเลย
วิ่งต้อนรับเลย
เครื่องเนี่ยอยู่บ้านนี้เปล่าบ้านโชคชัยนี่เอง
บ้านโชคชัยครับ แต่ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านโชคชัยสามัคคี นี่บ้านโชคชัย
อ๋อ
เอาไว้ประชาสัมพันธ์คนเข้ามาข้างนอก ในงานนี้
เห็นเครื่องเยอะมากครับฝั่งโน้นก็มีนะ
เยอะมากเลย
ฝั่งโน้น
เยอะจนไม่กล้าเปิดเลย
ครับฝั่งโน้นก็กำลังเปิดอยู่
ครับเปิดไปมันก็มันจะรู้จะฟังอันไหน
สามสี่เจ้าครับ ผมเห็นเลยเอ้ยมาถ่ายดูสักหน่อยว่างๆครับไม่มีอะไรหนังกำลังตั้งจออยู่ขี้เกียจไปรบกวนเขา
เออ
ก็เลยมาเซิร์ฟเซิร์ฟมาเล่นกับเครื่องเสียงแถวบ้านเรา
เซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อน
ถ้าเพื่อนๆแถวละแวกนี้อยากฟังน้ำเสียงก็มาที่บ้านเลย
มาที่บ้านได้เลยครับมาคืนนี้ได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 ้ชมสัมผัสเสียงแน่นอน
เดี๋ยวเย็นๆเนาะ
เย็นเย็น อันนี้
ตอนนี้เขาเปิดเยอะแล้ว
เปิดเยอะแล้ว
ขี้เกียจไปแข่งกับเขาครับเพราะว่าทางนู้นสอยดาวกับกับกอไก่กำลังถ้าเราไปเปิดแทรกนี่
ไม่อยากแข่งอะ เดี๋ยวจะไปรบกวนเขา
<laughs> กลับไปรบกวนเขา ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆ แวะมาชมเครื่องเสียงบ้านๆประมาณนี้ครับเนี่ย
<laughs>
ก็ไม่บ้านๆหรอกครับ <laughs> ห้าพันห้านี่ก็
พอฟังได้อยู่
แบกแบกแปดตัวได้ครับเนี่ยแบกทรัมป์ดอกสิบแปดข้างละสี่ตัว สบายๆเลย หันหน้าออกทางหมู่บ้านด้วยโอ้เสียงเสียงอัดเข้าไปแน่นอน
แน่นเสียงแน่น
ครับ
ดีบีนี่แน่นมาก
เดี๋ยวเย็นๆก็หนังต่อครับ อยู่ฝั่งโน้น วันนี้อยู่กับห้าห้าเก้า เดี๋ยวกลางคืนผมจะเก็บบรรยากาศการเต้นหน้าจอให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็แวะมาคุยกับเจ้าของเครื่องเสียงครับรู้สึกจะเป็นอบตด้วยวะ <laughs>
เป็นอบตเลย
อยู่โชคชัยครับ บ้านตบตำบลบ้านตบอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ครับประมาณนี้คุยกันประมาณนี้วันนี้คร่าวๆครับ
อยู่บ ได้ครับ สนใจติดต่อได้ครับ
ครับ
แถวเขตบ้านเรา
ครับเดี๋ยวว่าเรา
ศิลาชัยเจริญซาว
ชื่ออะไรนะ
ศิลาชัยเจริญซาวครับผม
มาที่บ้านเลย
หาที่บ้านเลย
จะได้กินต้มไก่ด้วย
จะได้กินต้มไก่ด้วย
ครับประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชมช่องผมครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ